สวัสดีจ้าพ่อพ่อแม่แม่ FC สุขุสุขคนนะจ๊ะเนาะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อจ้ะพี่น้อง กด subscribe กดกระดิ่งนะจ๊ะพี่น้องเนาะ เมื่อตื้อคือแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ เด็กน้อยกินอิ่มแล้วก็นอนเนี่ยจ้ะพี่น้อง กินอิ่มแล้วก็นอน นี่จ้ะพี่น้อง กินแล้วก็โอ้ วันนี้มืดคือเลยจ้ะพี่น้อง เปิดแสงสว่างในจักหน่อยนะจ๊ะเนาะมันมืดฝนตก เข้ามาเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะเด้อพ่อพ่อแม่แม่ FC สุขุทุกคนนะจ๊ะเนาะ นอน นอน นอนเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย พี่ดาไปไหนนะ นอนจ้ะพี่น้อง นอน พี่ดา ทำไมไม่ขึ้นบ้านนอนฮะ ฮะ นี่ไง นี่ ไปไหน พี่ดาไปไหนอะ ฮะ ฮะ ทำไมไม่พากันขึ้นชั้นนอนล่ะฮะ นี่ใคร อ๋อ นี่พี่ดา นึกว่าใครหาอยู่ นี่จ้ะพี่น้อง มันหลีตีกันอยู่นี่แหละ มันเล่นอยู่นี่ เสียงดังโครมครามโครมครามอยู่นี่ นี่ เห็นปะ เนี่ย เนี่ย เดี๋ยว หลุดออกเบิดละ จะปิดกัน ปิดจะเปิดกันนะพี่น้อง มาเพิ่น เอ้ยเนาะ จ้ะ หยอกกัน เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อจ้ะพี่น้อง กดซับสไครบ์กดกระดิ่งเนาะ นอนเพิ่นนอนเบิ่งเพิ่น เอ้ย ม่วนหลาย นั่นก็นั่งหลับนั่น นั่น พอฮู้จักเวลาไปนอนนั่นน่ะ เออ นั่งหลับ นี่ ข้างในก็ นี่ นี่ข้างใน เพิ่นก็สิอยู่จังซี่แหละพี่น้อง อยู่อย่างนี้ไม่หลับไม่นอนนะ คนอื่นก็หลับก็นอนกัน สองคนนี้จะนั่งตีกัน พี่แต้มกับพี่วาด ตีกัน พี่แต้มก็เลือดออกตาเนี่ยตายังไม่หายสักทีพี่แต้ม เบิ่งเดี๋ยวพี่น้อง นี่ ไหนพี่แต้มดูดิ เนี่ยดูตาเขาดิ เนี่ยดูตาเขาดินะ นี่ก็รักแม่นะ เนี่ย เดินมาหาเนี่ยเห็นไหม ดูตาเขาดิพี่วาดตีจนตาแตกตาเลือดไหลออก โอ้ยเนาะ พี่วาดก็ตีพี่เขาจังเลยตีพี่วาดเนี่ย พี่วาดชอบใช้ความรุนแรงให้พี่วาด ใส่ความรุนแรงหรอกอะ มัก เนี่ย ดูท่าเขาเลยเฮ้ย ไม่อายเลยนะ อายชาวบ้านเขาไหม อาซ่าเลย พี่น้อง ที่ว่าจะชอบกินอาหารกิน ชอบกินข้าว เมื่อวานนี่ คลุกไข่พะโล้ โอ้โหเขากินแบบ เอาน้ำคลุกใส่ข้าวให้เขากินเนาะน้ำพะโล้เนาะ โอ้เขากินหมดเกลี้ยงเลยไม่น่าก็นั่งเฝ้าแม่เวลาแม่กินข้าวกับไข่พะโล้ สุดยอด เอาแต่น้ำมันนะก็นานๆให้กินอาหารคนทีนึงเนาะพี่น้องเนาะก็จะเฝ้าว่ากันเด้อจ้ะ เห็นบ่ นี่พี่แต้มอันนั้นพี่วาด เดี๋ยวก็มาตีกัน นี่ ตาพี่แต้มเนี่ยดูดิพี่น้องเอ้ย ตายิ่งบอดอยู่ข้างหนึ่งอยู่ ไม่แห้งจ้ากะทีหนึ่ง มัน นี่ไม้ไว้ขู่เขาได้พี่น้องบ่ได้เอาไม้ตีเด้ อย่างยกสิเขากระยานแล้วได้เนี่ย พี่วาดนี่แลนลิดแลนลิด ไปไหนแล้วล่ะพี่แต้ม พี่แต้มกับพี่วาดนี่ไม่ค่อยถูกกันหรอก อันนี้นี่ก็ไม่ ไม่ค่อยจะชอบเข้ากล้องเท่าไหร่ อันนั้นกล่องยา อันนี้กล่องยาเนี่ย ก็ขอบพระคุณหลายๆเด้อจากพ่อๆแม่ๆนี่ดูตาเขาแต่พี่น้องเอ้ย เที่ยวนั้นดีแล้วนะ ตาเขาชอบเที่ยวนั้นแห้งดีจังเลย ไม่เปียกไม่โดนข่วนเนาะพี่น้อง พี่ว่าเนี่ยจะ พี่ว่าจะชอบทำพี่แต้ม ก็ ขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้ะ พ่อๆแม่ๆทุกผู้ทุกท่านนี่โดนนี่ข่วนหมดแล้ว ตีนข่วนไม่มีดีหรอกพี่น้องเอ้ย อย่างนี้ก็สิขอลงคลิปเด้อจ้ะพ่อๆแม่ๆ FC ทุกผู้ทุกคนนะจ๊ะเนาะเข้ามาแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเด้อจ้ะ แล้วก็ค่อยมาพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้ะพี่น้องขอให้สุขภาพทุกทุกท่านแข็งแรง สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อรับเงินได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเด้อพี่น้อง ขอบพระคุณหลายๆจ้า ปิดหม้องใดเนาะลืมแล้ว